สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพา พ่อแม่พี่น้องมา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง อยู่ในตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเฮานี่ล่ะ ชื่อว่าวัด สระประสารสุขเพิ่น อยู่ บ้านนาเมือง จังหวัดอุบลราชธานีอยู่ในตัวเมืองนี่ล่ะครับ ที่นี่ก็สิมีประตูเนาะ ประตูนี่ก็สิมีช้างใหญ่สามเศียรมื้อนี้ช้างสามเศียรตกใหญ่ นี่กำลังสิพาพ่อแม่พี่น้องลอดท้องช้างเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะครับเนาะ ลอดไปเรื่อยๆพุ่นขาช้างโอ้ ใหญ่ปะโล ข้างในก็สิ มีหอระฆัง เนาะทางซ้ายมือนี่ก็สิเป็น ทางซ้ายมือผมนี่ก็สิเป็น เรือหงส์ใหญ่ เรือหงส์ใหญ่ ก็สิ ก็สิมีโบสถ์อยู่กลาง กลางเรือเนาะครับเนาะ ข้างขวามือนี่ก็สิเป็น ศาลาศาลาใหญ่ล่ะครับ เพื่อมาประกอบ พิธีทางศาสนา ของญาติโยมเพิ่น นี่ล่ะครับเรือหงส์ สุดยอดบ่ครับ ต้องขอโทษ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน พ่อแม่พี่น้องทั้งประเทศนั่นล่ะทั่วประเทศ ที่ บ่พูดภาษากลางเนาะครับเนาะ เพราะว่าพูดภาษากลางบ่แข็งแรง <laughs> เอาแบบถนัดถนัดนี่เป็นของตัวเองนี่ล่ะ ไฟฟังบ่ออกอ่ะสะกิดคนข้างๆช่วยแปลเอา นี่แหละครับ โบสถ์ใหญ่อยู่กลางเรือหงส์นะครับเด้อ ใหญ่อีหลีหอระฆังมันก็บักสูง มันสร้างใหญ่อีหลี เบิ่งเรือหงส์เพิ่นเนาะครับเนาะหัวหงส์ ตั้งตระหง่านอยู่ในกลางวัดเลยครับ บ่มีแค่นี้เลยครับ วัดนี้สิมีโบสถ์อยู่ สองโบสถ์นะครับ อันนี้โบสถ์แรกอยู่กลางเรือหงส์นี่เบิ่งนะครับ นี่แหละครับโบสถ์เพิ่นโอ้ งามหนึ่ง เบิ่งหอระฆังเพิ่น เบิ่งไปเรื่อยนะครับเนาะ ข้างหน้านี่ก็สิมี รูปปั้น หลวงพ่อ เนาะครับเนาะผู้เพิ่นริเริ่ม ได้สร้างได้พัฒนาเด้อ หลวงพ่อเพิ่นชื่อว่าหลวงพ่อบุญมี ฉายาหยังคงจะจำบ่ได้นะครับ ไปเบิ่งอีกด้านหนึ่งเนาะครับเนาะ อาจสิ ใส่ความเร็วในนิดนึง มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง ฝนลงกะฝนก็ลงนิดๆปล่อยๆนะครับเนาะ นี่แหละครับเพิ่นสร้าง วัด แต่ละ สถานที่แต่ละ หม้อง มีความสวยงาม พ่อแม่พี่น้องทาง จังหวัดอื่นอยากสิมาเยี่ยมชมก็มาง่าย มาฮอดจังหวัดอุบลราชธานีนี่ก็ ถามเพิ่นว่าบ้านนาเมืองอยู่ไสวัดสระประสารสุขอยู่หม้องใดว่าซั่น ถามหา เพิ่นฮู้เบิดล่ะครับ สวยเนาะครับเนาะ เห็นแล้วก็โอ้เจริญหูเจริญตา ไปเรื่อยๆครับ ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งเรือหงส์กลางน้ำนะครับเด้อ เห็นแวบๆผมสิ พาไปอีกด้านหนึ่งเพื่อที่ให้เห็น เรือหงส์ชัดๆ ร่มรื่น ต้นไม้ต้นหญ้าก็เขียวชอุ่ม งาม นี่เห็นยังครับ สระนี่มันเป็นสระน้อยๆเลยเป็นไหมครับ เป็นสระใหญ่ ผมถ่ายมานี่อาจสิเบิ่งว่าเป็นสระน้อยๆมันบ่แม่น เพราะเรือเพิ่นใหญ่เรือหงส์เพิ่นใหญ่ อันนี้ อันนี้บ่แม่นเรือหงส์ครับเรือพญานาค มีห้าเศียรครับเดี๋ยวสิพา พ่อแม่พี่น้องลงไปเยี่ยมชมทางในเบิ่ง นี่ก็สิมีทางทางลงอยู่สองทางเนาะครับเนาะ ทางลงนี่ก็สิลงไป เรือนี่ก็ต้องลงไปทาง ท้ายเรือเนาะครับเนาะ ในบ่อก็มีปลานะพี่เนาะ นี่ที่ล่ะทางลงมัน แต่ทางลงก็สวยงามพ่อแม่พี่น้อง มีคนให้อาหารปลา น้ำกระเพื่อม ปลาก็หลาย สวยงามดีครับหนองน้ำ หนองน้ำก็ใหญ่ดีครับ คนมาทำบุญ ให้อาหารปลา เห็นพระคุณเจ้า นกก็หลาย โอ้นก ถ่ายเรือคนเนาะครับเนาะ นก บินบ่อนนี่ ขณะนี้ก็อยู่บนท้องเรือนะครับ อยู่บนเรือนะครับ นี่พระคุณเจ้าเพิ่นก็มาจาก ทางอื่นเอาเพิ่นก็ มาเยี่ยมมาชม มาทำบุญ โปรดสัตว์ พาพ่อแม่พี่น้องไปทางด้านหน้าเรือเนาะครับเนาะ โอ้เรือใหญ่เลยมื้อนี้ ย่างจนเมื่อยหมดแล้วครับ ย่างมื้อนี้ อ่า ฝนมันตกเนาะครับเนาะ พื้นก็เปียก การย่างก็ต้องระมัดระวัง ย่านลื่น เบิ่งเพิ่นสิให้อาหารปลาครับเบิ่งเบิ่งปลาเนาะครับเนาะ ปลาสิหลายขนาดใด นั่นครับเห็นบ่ครับ เสียงสนั่นหวั่นไหว หลายอีหลีครับปลา เอาเอาซ้ำนี่กันครับ เดี๋ยวไปทางหน้าเรือครับ เห็นแต่ด้านหลังของหัวพญานาคเลยครับ ด้านหน้านี่ไปถ่ายบ่ได้ครับ เพราะข้างหน้าเป็นเป็นน้ำ แล้วบ่มีทางลง แต่ว่าก็สิไปไกลๆ เรื่องที่ผมเดินนี่นี่เป็นบริเวณกว้างเลยครับ ในจออาจจะบ่กว้างเท่าใด <laughs> แต่ว่า จริงๆแล้วมันกว้างครับ กว้างหลาย ผมจะไปถึงหัวน่ะหัวพญานาคนะครับ โอ้หาเสียน เขียว หัวเพิ่นก็ <laughs> เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือโบสถ์โบสถ์ที่อยู่ในกลางน้ำนะครับเนาะ กลางเรือพญานาคที่ว่าเรือหงส์บ่แม่น เรือพญานาค อ่าเรือหงส์นั่นอยู่ข้างบน อันนี้ก็โบสถ์อีกหลังหนึ่ง โบสถ์นี่ก็โบสถ์ใหญ่ครับครับ ตามที่เห็นมาเนาะครับเนาะ เพราะเรือเพิ่นใหญ่เบิ่งก็โบสถ์โบสถ์ก็เลยใหญ่ ทางในในโบสถ์ก็มีคน ไป กราบไหว้ สักการะบูชา พระเจ้าใหญ่ มี พระประธานองค์ใหญ่ล่ะครับอยู่ทางทางในครับ ผมก็สิจบแค่นี้แหละครับ ก็สิเข้าไปไหว้พระทำบุญนำเพิ่นแหน่จักหน่อย อ่า มื้อนี้มาทำบุญก็เลยเอาของดีมาฝากนี่ล่ะ อ่า ปฏิวัติศิลปินมักม่วน คือจัง บ่อยู่กับลูกกับหลาน คือบ่ ไปหาทำบุญเข้าวัดฟังธรรม บ่แม่นครับก็มาอยู่มีเวลาว่างก็มา เนาะครับเนาะ อ่า มื้อใดบ่มี หม้องไปก็ ครึกครื้นกันอยู่หั้นล่ะอยู่บ้านล่ะ เอา ครับ เอาส่ำนี้ล่ะเนาะครับเนาะ ให้เข้าไปไหว้พระเจ้าใหญ่กันทำบุญนำเพิ่นจักจักหน่อย ครับ สวัสดีครับ